ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวรอน้ำมันหมดก่อนสโมกปิด
ฝั่งนู้นด้วย
เว้ย
เฮ้ยทำไมโดนหัวกูมา นั่นแหละตรงนั้นแหละนนท์
ชอบมันนั่นแหละ
ชวนเอาไว้ไปทำเนี่ยไอ้สัสเอ้ยวันแรกอย่างสบาย
ไปได้จัดมัน แล้วก็นี่มันมีตัวนึง
โอ้ยทำไมมันจ้า
ก่อนจะดักอะระเบิดก่อนนึง
เน็ตกระตุกอ่ะ โอ้
แม่งวางปิดด้วย
เออโคตรเบื่ออะไรงั้นอะ
เดี๋ยวเจแม่งเล่นใจเย็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหามันเอง
เฮ้ยกลางกลาง น่าจะขึ้นนะมัน
ไอ้ดำๆมาเหรอ
ติดกับเกมอะ
พี่ว่าน่าจะต้องการการจออะไรสักอย่าง เอ้ยทำไมปืนมันออกช้าจังวะเกต กูโดดไปแล้วปืนกว่าจะสับไอ้ห่าเอ้ย ทำยังไงวะมันต้องกดอะไรเปล่าวะ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เบนซ์นี่หว่าที่มันโซหานดูเบนซ์ นี
แล้วมีวิงแม่นปะวิงแมนกู้
ควายเอ้ยให้เบนซ์ยิงยาโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาละมันมาละ
มันวาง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 
ไอ้เหี้ย
โอ้เข้าหัวไม่ตาย แม่งเข้าหัวแบบยิงทะลุ
ตายตายเย้
โลขนาดนี้ หมา
ต้ม อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องเหรอ
มันวางปิดด้วย ถ้าเกิดมันอยู่ไกลแม่งกันไม่ได้ มันอยู่หลังเสา
ทัน ทันทันทัน ไอ้สัตว์ทำเป็นยิง
แม่ก็ได้ปืนไปแล้ว
มันนกมันนก
มาจริงด้วยไอ้สัตว์ ไม่ตายก็เจ็บแล้ววะ
ตัวเดียว
อย่าตายนะ ไฟติ้ว
ตัวหนึ่ง
เฮีย เน้นๆยัดเข้
เฮ้
สวย
สะบัดด้วย
ย
เดี๋ยวตัวเดียวแล้วไม่กล้าวัด
รอไม่ทันแล้ว
แม่
หนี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 ตัวหนึ่งไอเจโอแม่งเดินยัดเฉย
รอมันไว้
โอ้ เฮ้ยโอ้โฮชนะ อันเนี้ย แล้วกูมาอยู่โหล่ได้ไงวะเนี่ยไอ้เวร
ไม่ใช่แรงมันรีตัง
มึงว่ามันไปไหน
วัดเลยบินนี้เป็นสุดท้ายตัดสิน
ว่ามันไป A B มันเล่นไม่ได้หรอก แต่เราจะเข้ากลางไปยิงสมองมัน
แล้วตัวตายคนแรก
เยอะ ฮะ
แล้วตัวก็ตายคนแรกไง
เป็นไรเราเป็นผู้ตัวเปิดผู้เสียสละ เออกูเสียสละไป22ตัวแล้วเห็นไหม
โอ้โหสวยจ้า
เฮ้ย
โอ้โห
เกินไปอะ
โอ้เก็บให้หมดดิ
เอ็ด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 
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เอ็ดเอ็ด
เอาไปเลย
แต่จริงๆพี่ก็อยากโอ้ไม่ได้ไม่ทันแล้วหมดตัวแล้ว
ทันเหรอ
ตัวไหนมันยิงเราวะสัตว์ฟีนิกซ์มันแม่นจัง
ไม่ออกไปมันให้กูเม็ดเดียวอ่ะ
เออ
มันก็ไฟตัวเองเปล่าวะ
<chuckles>
ไปนั่งแช่ในไฟตายห่า กล้องกล้องกล้อง
ตกใจเพื่อน
หมด
เฮ้ยมีไอ้นั่น
เพื่อนดักตรงนั้นไว้ก็ได้
เอ้า โดนหลังยิงซ้ายเบนซ์
ที่ยิง
นั่นแหละมาทางนั้นแหละ
ได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะโกะเจอกระโดดตบ ตัวเดียว นี่น่าอยู่ข้างล่างนั้นแหละ
ไซเฟอร์อยู่แถวเนี่ยแหละ เนาะ
ว่าแล้วมันต้องอยู่นี่ขี้ขวาโดนทีหนึ่งไม่ตายแม่งไม่เข้าหัว
เจ็บอะเจ็บอะ
ไปเลยตัวเดี๋ยวปลายกลมๆไปแล้วเข้าไปอยู่ในกลมๆ
คน แตกเลย
ไว้มัวแต่มองด้านบน
มีฟินิกซ์ตัวหนึ่ง
ทำไมกูรู้สึกว่าเลน่าเวลาไปสีดำแล้วมันมองยากกว่าเดิมอะ
เห็นเป็นตัวแดงไงตอนศัตรูอะ
มันคิดไปเอง
เนี่ยแดงแจ๊ดเลย
ไอ้สัตว์นี่เอาแม่งหน่อยดิ
นี่ไงเดี๋ยวทะลุไปดิ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เนี่ยดูดิ
เย็ดเข้
สีเหลืองมองง่ายสุด ส่วนสีม่วงเอาไว้มองในควันไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ในของ smoke Viper anti Viper อันนั้นมองง่ายสีม่วงอ่ะ สีแดงก็แล้วแต่คนชอบ
หมายถึงอะไรวะ
เอาทางซ้ายเบสอยู่ทางไอทางเขาวิ่งมา
ตายละตายละ เฮ้ย ตามมาไม่ตายหรอก
เฮ้ย
ว้ากินมั่งดิ
หมดแล้ว